คำว่าปรนนิบัติพระเจ้าและคำว่ารับใช้พระเจ้าอาจดูคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน ปรนนิบัติได้แก่หญิงที่ชโลมพระเศียรและพระบาทของพระเยซูและนางมารี รับใช้ได้แก่สาวกทั้งหลายและนางมาธา การแก้ไข และการแก้สิ่งที่ผิดจะมีอยู่เรื่อยไปเพื่อเห็นแก่พี่น้องที่เข้ามาใหม่ ทุกคนควรยอมรับฟังคำพูดของผู้ที่มีพระปัญญาฝ่ายวิญญาณ แต่บางกรณีเราต้องพิสูจน์เพื่อป้องกันการผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ หน้าที่รองของปุโรหิตคือรับใช้มนุษย์ พระเยซูตรัสว่าเราไม่ได้มาเพื่อให้มนุษย์รับใช้แต่มาเพื่อรับใช้มนุษย์ ปุโรหิตจะประกาศข่าวประเสริฐต่อคนที่ไม่เชื่อ ปุโรหิตจะประกาศเรื่องอาณาจักรต่อผู้เชื่อทั้งหลาย
ที่ผ่านมาพี่น้องเคยประกาศข่าวประเสริฐไหมครับ นำคนมาเชื่อ บ่อยไหมครับ แน่ใจนะอ๋อไม่บ่อยมีใครบอกว่าไม่บ่อย คนนี้ผมคนนี้พูดผมเชื่อ เพราะเราเนี่ยส่วนมากเรามีจุดอ่อนเรื่องเกี่ยวกับการไปประกาศข่าวประเสริฐใช่ไหมครับ เราไม่ค่อยไปประกาศเท่าไหร่ เราไม่ค่อยบอกคนอื่นเท่าไหร่ นะฮะแต่หน้าที่ของปุโรหิตนะครับก็คือประกาศข่าวประเสริฐนะครับ แล้วการประกาศข่าวประเสริฐ อย่าหวังว่าจะเกิดผล ทุกครั้ง เราทำใจไว้เผื่อใครจะรับพระเยซูเราขอบคุณพระเจ้า ใครไม่รับพระเยซูเราก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ เรื่องการประกาศนะฮะ แล้วหน้าที่ของเราก็คือบุรุษ บุรุษไปรษณีย์ครับ คือส่งจดหมายของพระเจ้าให้คนอ่าน ถ้าเขาอ่านก็เอเมน เขาไม่อ่านก็เอเมน ครับ แต่เราต้องประกาศนะฮะ แล้วทีนี้ การประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกครั้งเราประกาศและสำเร็จ ในคริสตจักรของพระเจ้าในท่ามกลางคริสเตียนทั้งหลายมีสองสาย สายเปโตรและสายยอน นะครับ สายเปโตรและสายยอน สายเปโตรก็ออกไปประกาศ สายยอนก็ออกไปประกาศเหมือนกัน ถึงแม้คนจะรับหรือไม่รับไม่สนใจเขาจะไปประกาศทั้งสองสาย แต่สายเปโตรเนี่ยเวลาไปพูดไปคุยกับใคร คนนั้นจะกลับใจรับเชื่อ ไปควรชวนใครมาเชื่อ เขาก็มาเชื่อ ชวนใครเชื่อเขาก็เชื่อ ตกปลาได้เยอะมาก แต่สายยอนนะครับ คือไปชวนใครเชื่อก็น้อยมากที่จะเชื่อ แต่เขาก็ต้องประกาศนะฮะ พี่น้องเข้าใจนะครับ ถ้าเราไปประกาศแล้วไม่มีใครเชื่อ อย่าน้อยใจ เราเป็นสายยอน แต่ว่าหน้าที่ของเราก็คือต้องประกาศ นะครับ อาจจะมีสักคนหนึ่งแหละ หรืออาจจะมีสองคน อาจจะมีสามสี่ห้าคนที่รับเชื่อ ท่ามกลางคนเป็นร้อยๆคนที่เราประกาศ แต่เราประกาศนะครับ หน้าที่ของปุโรหิต เอเมนไหมครับ ไปประกาศครับ ไปประกาศข่าวประเสริฐ ไปประกาศเรื่องพระเยซู เรื่องความรอด ให้เขาได้รับ ให้เขารับพระเยซู ให้เขารอดนะฮะ แล้วทีนี้สายเปโตรนะครับ คือไปประกาศกับใคร ใครก็เชื่อ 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 ทีนี้เราเป็นสายยอนเนี่ยจะทำยังไง เราก็ประกาศ เขาไม่เชื่อ เราก็ประกาศ แต่ว่าหน้าที่ของเราที่สำคัญนะครับ ก็คือเลี้ยงดูคริสตจักร สายเปโตรไปประกาศข่าวประเสริฐคนเชื่อ สายยอนไปประกาศคนไม่ค่อยเชื่อ และแต่ว่าสายยอนเนี่ยเลี้ยงดูคริสตจักรให้เติบโต ปุโรหิตนะครับจะมีสองหน้าที่นะครับ ถ้าไม่ประกาศก็เลี้ยงดูคริสตจักร เรานะครับขอพระเจ้าให้นำเราในการประกาศ และเลี้ยงดูคริสตจักรเสริมสร้างคริสตจักรด้วยกัน เอเมน
ปุโรหิตจะประกาศเรื่องอาณาจักรต่อผู้เชื่อทั้งหลาย เรื่องอาณาจักรจะเกิดผลกับผู้เชื่อที่หล่นจากพระคุณและกลายเป็นศาสนาแล้ว แต่มีน้อยคนที่ได้รับทั้งๆที่ไม่ได้หล่นจากพระคุณ คือมีน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลย ยิ่งผู้เชื่อหล่นจากพระคุณและผ่านการทนทุกข์มากมายเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งพบพระคุณซ้อนพระคุณมากเท่านั้น ทุกคนควรทำหน้าที่ในที่ประชุมคือเผยพระวจนะเพื่อเสริมสร้างผู้เชื่อด้วยกัน
สำหรับข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์นะครับเราประกาศกับใครก็ได้คนที่ไม่เชื่อก็ได้นะฮะแต่สำหรับข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรมานาที่ซ่อนไว้เนี่ยเป็นข่าวประเสริฐสำหรับคนที่เป็นคริสต์ คริสเตียนเท่านั้นนะครับถ้าเราเอาเรื่องอาณาจักรไปประกาศกับคนที่เป็นไม่เป็นคริสเตียนเขารับไม่ได้เขาไม่รู้เรื่อง พระเยซูอยู่ในเราอะไรนะพระเยซูอยู่ในเราอยู่ยังไง นะครับอาณาจักรของพระเจ้าอาณาจักรอะไรมีแต่สวรรค์นรก ใช่ไหมครับเขาไม่เข้าใจตามันมันมันบอดมากๆเลยแต่ ข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรเนี่ยมานาที่ซ่อนไว้นะครับเป็นของคริสเตียนที่หล่นจากพระคุณแล้ว เราเป็นคริสเตียนที่ผ่านชีวิตโชกโชนมรสุมพายุอะไรต่อมีอะไรนะครับเป็นคริสเตียนศาสนาหล่นจากพระคุณเจอปัญหาถูกกระเด็นอะไร เยอะแยะมากในที่สุดเราแพ้เราท้อแล้วพระเจ้าก็นำมานาที่ซ่อนไว้นะครับเด้งขึ้นมาในเฟซของเรา เด้งขึ้นมาใน YouTube ของเรา ไม่ใช่บังเอิญนะครับพี่น้องปังมี่ ที่เราได้เห็นมานาที่ซ่อนไว้ไม่ใช่บังเอิญนะครับไม่ใช่บังเอิญนะฮะคือเด้งขึ้นมาเนี่ยใครทำอาจารย์เจหรือเปล่า ผมไม่ได้ไปจ้าง YouTube นะครับให้มันเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมา ไม่เลย
เป็นจริงๆค่ะ
เออ
จะไปดูอย่างอื่นแล้วอาจารย์ก็เด้ง
<laughs> อาจารย์ก็เด้งขึ้นมา
อาจารย์มีคำถามหนึ่งนะคะ
ครับ
เมื่อวานกลับถึงบ้านก็เพื่อนที่ไม่เป็นพุทธก็ถามว่าโอ้ไปตั้งสิบชั่วโมงไปทำอะไรบ้างบอกเลยสิอาจารย์จะพูดอะไรดีเหรอเขาเป็นพุทธอาจารย์พุทธจริงๆ
อ๋อก็มาร่วมงานสัมมนาค่ะ
ไม่ใช่เขาบอกหน่อยสิทำอะไรพูดอะไรบ้าง
อ๋อ ก็อืม <laughs>
ไม่รู้จะพูดอะไรกับ
ก็เป็นเรื่องของคริสเตียนคือเรามาอยู่ในสันติสุขของพระเจ้า อยู่ในความเชื่อ
เพราะว่าเขารู้ว่าหนูมาเนี่ย
อืม
ตั้งแต่แคนาดามานี่เพื่อมาสองวันนี้
เออ
โอ้ยสิบชั่วโมงนะไปทำอะไรบอกหน่อยสิ
อืม พี่น้องที่รักครับ
พิเศษมาก
เอ่อพี่น้องทีมาเดินทางมาจากแคนาดา เดินทางมาไกลมาก เพื่องานสัมมนาครั้งนี้โดยเฉพาะ
ๆสามเดือนนะคะตอนแรกให้เดือนหนึ่งอาจารย์
ได้พบมานาสามเดือนแล้ว
พี่น้องเจโผล่ขึ้นมาใน YouTube ไปดูอะไรไม่ได้เลยค่ะไปดูอะไรก็โผล่ขึ้นมา มันขึ้นมาจริงๆนะไม่ใช่พูดเล่นนะ นี่เราดูเรื่องอาหารพูดไปแล้ว ไปดูเรื่องออกกำลังกายเอ้ามาอีก ก็เลยดูมาเรื่อยๆจากหนึ่งเดือนกลายเป็นสาม
อืม
พอเพื่อนบอกว่าอ้าวไปถึงไหนวันนี้บอกอาจารย์เจจนพูดเบื่อแล้วนะคำนี้ก็อ๋อก็ยังจอจานอยู่นั่นแหละ
อืม
ก็บอกว่ายังจอจานอยู่ยังไม่ได้ไปไหนหรอกจอจานสามเดือนละค่ะจริงนี่จริงๆค่ะพระวิญญาณบริสุทธิ์นำจริงๆ
เอเมน เอเมนขอบพระคุณพระเจ้ามีพี่น้องหลายคนนะครับเป็นพยานนะฮะคือดูอะไรก็ตามมันก็เด้งขึ้นมา ไปดูสิ่งที่ไม่ดีมันก็เด้งขึ้นมาอาจารย์เจก็เด้งขึ้นมามาลัดนะครับ ก็ไม่ใช่อาจารย์เจนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานหนักมากเพื่อช่วยพี่น้องคริสเตียนศาสนาทั้งหลายให้มาพบมานาครับก็ขอขอบพระคุณพระเยซูและขอบพระคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบพระคุณพระบิดาที่ทรงให้พวกเราได้พบมานานี้ เอเมนขอพระองค์ได้รับเกียรติแต่เพียงผู้เดียว เอเมน ต่อไปครับ
ทุกคนควรทำหน้าที่ในที่ประชุมคือเผยพระวจนะเพื่อเสริมสร้างผู้เชื่อด้วยกัน
โอเคเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะฮะคือปกติแล้วเนี่ยอาจารย์จะเป็นคนพูดคนเดียวในคริสตจักรทั่วไป แต่คริสตจักรเที่ยงแท้นะครับในพระคัมภีร์ในหนังสือกิจการใช่ไหมที่บอกว่าทุกคนก็ลุกขึ้นเป็นพยานลุกขึ้นเผยพระวจนะมีส่วนด้วยกันนะฮะไม่ใช่แต่ผู้นำหรืออาจารย์คนเดียวเท่านั้นนะครับอาจารย์เนี่ยจะพูดพระคำเป็นหลักคือน่าจะสิบห้านาทียี่สิบนาทียี่สิบห้าหรือสามสิบนาทีพอหลังจากนั้นก็จะเป็นพี่น้องที่ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นนะครับผลัดกันพูดนะฮะ นะครับคือใครที่เห็นอาจารย์พูดไม่ครบตรงไหนอยากเพิ่มเสริมเติมตรงไหนก็ลุกขึ้นมาพูดได้ เราทุกคนมีสิทธิ์เผยพระวจนะนะ เอเมน
การเผยพระวจนะคืออะไร การเผยพระวจนะมีสี่แบบ คือหนึ่งรับจากพระเจ้าแล้วมาบอกมนุษย์ สองรับจากผู้ที่รับจากพระเจ้าแล้วมาบอกต่อ สามรับจากพระเจ้าผ่านพระวจนะแล้วนำมาแบ่งปันตอนสามัคคีธรรม สี่ทำนายเหตุการณ์อนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้ามีคนถามเรานะครับว่าผู้เผยพระวจนะคืออะไรเผยพระวจนะคืออะไรเราจะตอบยังไง เผยพระวจนะความหมายก็คือพูดเพื่อพระเจ้า และพูดเพื่อพระเจ้าเนี่ยมีกี่แบบ สี่แบบ ไม่ได้มีแบบเดียวเหมือนที่พวกเราเข้าใจทุกวันนี้นะครับพี่น้องคริสเตียนหลายคนนะครับบอกว่าเผยพระวจนะเนี่ยก็คือทำนาย ใช่ไหม บอกพูดไปพูดไปพูดไปทำนายไปพูดไปถูกผิดไม่สนใจพูดไปเลยพูดไปอันนั้นเป็นไม่ใช่เผยพระวจนะนะครับอันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสี่ส่วนในการเผยพระวจนะเผยพระวจนะอันแรกนะครับแบบแรกนะฮะก็คือรับจากพระเจ้าแล้วมาบอกมนุษย์เหมือนโมเสส นี่คือเผยพระวจนะแบบแรก เอาจากพระเจ้านะครับแล้วก็มาบอกประชาชนอิสราเอล แล้วแบบที่สองล่ะคืออะไรรับจากผู้ที่รับจากพระเจ้าแล้วมาบอกต่อคือผู้ใหญ่ของอิสราเอลนะครับรับจากโมเสสเอาไปช่วย อ่าโมเสสคุณเหนื่อยแล้วคุณพูดมากแล้วเดี๋ยวเราช่วยดีกว่านะก็คือการเผยพระวจนะแบบที่สอง แบบที่สามน่ะคืออะไรรับจากพระเจ้าผ่านพระวจนะและนำมาแบ่งปันตอนสามัคคีธรรมก็คือตอนเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้นะครับ เรารับจากพระวจนะก็คือจากพระคำพระเจ้า เปิดเลยบทไหนข้อไหนแล้วก็ลุกขึ้นเผยพระวจนะ นะฮะ ไม่ใช่แบบ พระเจ้าจะทำลายพวกเราถ้าพวกเราไม่กลับใจ โดยเฉพาะพี่น้องบางคนที่อยู่ด้านหลังผมยาวๆอืมคนนั้นแหละ อันนี้ไม่ใช่การเผยพระวจนะนะครับแล้วก็ไม่ใช่การทำนายที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้าการเผยพระวจนะในคริสตจักรนะครับก็คือหนุนใจเสริมสร้างให้เขาเติบโตไม่ใช่ไปขู่เข็นบังคับหรือไปไปไปทำให้เขาแบบคือกลัวไม่นะครับ เผยพระวจนะคือเพื่อหนุนจิตชูใจและเสริมสร้างให้เติบโต นะครับนี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าเผยพระวจนะคือการพูดเพื่อพระเจ้าเพื่อเสริมสร้างทุกคนให้เติบโตการเผยพระวจนะแบบที่สี่ก็คือทำนายเหตุการณ์อนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นจำได้ไหมครับในหนังสือกิจการนะฮะมี ผู้รับใช้สองคนเดินทางผ่านมาเมืองหนึ่งแล้วก็เผยพระวจนะทำนายบอกว่าในอนาคตนะครับพระเจ้าจะทำให้เกิดมีการกันดาร การ กันดาร ครับมีการกันดารในแถบบริเวณนี้ให้พี่น้องคริสเตียนระมัดระวังตัวแล้วก็คือคือซื้อเสบียงอาหารเตรียมให้พร้อมนะครับเขาก็ทำและอีกไม่นานนะครับก็เกิดก็เป็น แต่ทุกวันนี้เนี่ยมีน้อยมาก มีน้อยมากนะครับแล้วก็อย่าใส่ใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องแสวงหาการทำนายไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย แต่เรื่องใหญ่มากที่สุดนะครับแสวงหาเผยพระวจนะเพื่อเสริมสร้างคริสตจักรเอเมน เป้าหมายของพระเจ้าที่สร้างคริสตจักรเพื่ออะไรครับ เพื่อสำแดงชีวิตพระคริสต์ถ้าหากว่าเราอยากสำแดงชีวิตพระคริสต์เราก็ต้องเสริมสร้างกันและกัน เมื่อเราถูกเสริมสร้างนะครับเราก็เติบโตพระคริสต์ก็ก่อร่างของพระองค์ขึ้นในเราเราก็สำแดงพระคริสต์ได้เอเมนเพราะฉะนั้นเปาโลนะครับหนุนใจให้คริสเตียนให้คริสตจักรนะฮะแสวงหาของประทานแสวงหาการเผยพระวจนะ คือการพูดเพื่อพระเจ้าคือการแบ่งปันคือการคือการนำพระคำของพระเจ้าเนี่ยขึ้นมาหนุนจิตชูใจเสริมสร้างก่อสร้างเปิดตาเรา
ปุโรหิตทุกคนควรมีส่วนในการอธิษฐาน พูดเอเมน ร้องเพลงสรรเสริญ ปราศรัยด้วยบทเพลง อ่าน เป็นพยานและเผยพระวจนะ
ปราศัยด้วยบทเพลงคริสตจักรมากมายทุกวันนี้ไม่ได้ทำนะปราศัยด้วยบทเพลงคืออะไรครับ สมมุติว่าผมขอสมมุตินะครับว่านี่คือคือบทเพลงนะเอาเอาเอาสมมุติ ไม่ทำร้ายกันเองด้วยคำพูดประชดประชันเราก็ร้องกันไปใช่ไหมแล้วก็ร้องต่อ ถากถางใส่ร้ายป้ายสี ตัดสินต่างๆนานา ร้องจบแล้วจบแล้วนะครับเราก็บอกเอเมนไม่ทำร้ายป้ายสีกันเองคำพูดประชดประชันเราก็เอเมนด้วยกัน ถากถางใส่ร้ายป้ายสี ตัดสินต่างๆนานา นี่คือการปราศัยด้วยบทเพลงสดุดี แต่คริสเตียนทุกวันนี้ไม่ได้ทำ ในหนังสือกิจการเขาทำกันนะ และคริสตจักรพวกเราก็จะทำ ที่ผ่านมาเราทำไหม โอ้ เอเมน ขอบคุณพระเยซู นะฮะ เราทำทุกอย่างให้เหมือนกับสาวกที่ทำกันในหนังสือกิจการ ก็คือนำพี่น้องเข้าสู่การนมัสการตามน้ำพระทัยของพระบิดา นะครับ